ท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้พบกับรายการ Dark Gamer อีกเช่นเคยใน Minecraft เวอร์ชัน 0.15.90 นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างไมโครเวฟนะครับผม งั้นเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า สร้างเซิร์ฟก่อนนะครับ ไมโครเวฟนี่มัน ไมโครเวฟนี่มันสร้างง่ายมากๆครับผม ขอบอก โอเค อุปกรณ์ที่เราก็ต้องเตรียมเลยก็คือ เดี๋ยวนะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะ คือเจ้านี่ครับ dropper ปุ่มครับผม บล็อกอะไรก็ได้มาหนึ่งบล็อกครับ เราบล็อกนี้ เอ้ย ไม่เอาดีกว่า นี่บล็อก slab นะครับ slab แล้วก็กระจก บล็อกกระจกแบบนี้ โอเค นี่เราก็มา เริ่มทำกันเลยดีกว่า ก็เตรียมของทุกอย่างมา นั่นก็คืออาหารนะครับ อาหารผมจะเอาเป็น ขนมปัง โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็ วางบล็อก แบบนี้ แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็วางบล็อกมาแบบนี้ครับ เป็นรูปตัว L ได้ ก็วางบล็อกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้ โอเค แล้วก็ วางบล็อกมาแบบนี้ ก็ แบ่ง เฉยๆนะ นี่ครับ ให้เราวางกระจก ก็ให้เราเอาสแลบ วางไว้ตรงนี้ นะ ลองดูสินะ บล็อกสแลบวางไว้ตรงนี้เลย นะ โอเค ก็วางแบบนี้ นี่ก็ได้ละ โอเค แล้วก็ ไปครับ ผมสร้างผมแล้ว เอา dropper เนี่ย วางไว้ แล้วก็เอาอาหารที่คุณเตรียมมาเนี่ยใส่ไว้ครับ โอเค นี่ก็ได้แล้วก็เราก็เอาปุ่มมา นี่นะครับ กด ก็อาหารก็ออกมา แบบนี้ แบบนี้ครับ ก็เราก็ได้พวกนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามกำลังใจผมนะครับ กล่าวสวัสดีครับผม